สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแก๊ง4โมงเย็นนะครับ มาเจอกันเป็นประจำแบบนี้นะครับ ช่วง4โมงเย็น วันนี้อยู่กันแค่2หนุ่มนะครับ พี่ออสและผมเอกนะครับ พี่โจติดภารกิจนะฮะวันนี้เลยมาไม่ได้มาเมื่อเช้าแล้วนะครับ
ครับ
เอาไปดูนิดนึงพี่ออสฮะวันนี้ตลาดหุ้นไทยบ้านเรา โอ้โห
ลงตอนนี้ลงหนักนะถ้าดู15จุดละ นะครับ
ลึก ลึกสุดใจจริงๆ คือแต่ข้อดีนะ ข้อดีคือว่า
ครับ
เมื่อเช้าเนี่ยมันมีบวกไม่กี่ตัว
อ่า
หุ้นนะ ส่วนใหญ่คือเทขายหมด
ครับ
แต่ พอดูภาคบ่ายเนี่ย มันเหมือนเงินเนี่ยออกจากตัวใหญ่ ๆ
อืม
แล้วไปเข้ากลุ่มอื่นกัน
ครับ
นะ อย่างแบงค์เมื่อเช้าเนี่ยแรงขายออกมาเยอะนะ เพราะราคาเนี่ยขึ้นมาเยอะแล้ว
อ่า ใช่
K-Bank เนี่ยติดลบเลยเมื่อเช้า BBL ด้วยแล้วก็
ครับ
KTB ด้วย ภาคบ่ายบวกขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าหนักๆจริงๆคือกลุ่มกราฟถูกไหม
ใช่ครับผมว่าคือถ้าเราดูคือวันเนี้ยราคาหุ้น คือมีแรงขายกลุ่มเกาก็คือเกาอินทัสแอดวานซ์นะครับผมแล้วก็ตามด้วยเดี๋ยวมีเอลต้านะครับผมซึ่ง แรงขายกลุ่มเนี้ยก็เลยกลับมาสวิตช์ ไปเล่นหรือไปลงทุนในหุ้นกลุ่มแบงก์ต่อไงพี่เอกครับเพราะว่าหลังที่พี่เอกว่า
อืม
K-Bank เหมือน K-Bank เนี่ยปรับตัวลงไปหนักนะครับผมซึ่ง เมื่อวานนะครับเราจะเห็นว่ากลุ่มแบงก์ก็เริ่มทยอยประกาศจ่ายปันผลกันแล้วนะครับผมอย่างเช่น SCB KTB TTB
ครับ
ออกมาแล้วก็ KKP ออกมาอย่างเนี้ยก็เลยนักทุนผมว่าสวิตช์เงินมาลงทุนในกลุ่มแบงก์ต่อนะครับผมก็เลยทำให้วันเนี้ยกลุ่มแบงก์นะครับผมปรับตัวขึ้นกันทั่วหน้านะครับ
นะฮะ มันก็เลยเห็นภาพ เรื่องของการย่อลงมานะ แต่อย่างที่บอกว่า
ครับ
1 1240 ยังเป็นแนวรับสำคัญ
อืม ครับ
นะวันนี้ย่อถึงด้วย ย่อไปถึง 1240 ต่ำสุด
อืม
เด้งกลับขึ้นมา
ค่ะ ใช่เดี๋ยวลองไปถามนักวิเคราะห์ดีกว่า
นะครับ อ่ะ ไปคุยกับพี่ๆนักวิเคราะห์ดูนะฮะมองภาพตลาดยังไงนะครับเป็นจังหวะไหมหรือยังไงดีไปพูดคุยกับพี่สุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการฝ่าย
ครับ
media marketing บริษัทหลักทรัพย์ AL จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับสวัสดีพี่สุเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ครับ
ครับ
นะก็ ลองดูว่า อะไรอ่ะลองดูว่าไอ้ที่1240แล้วมันจะมี1230หรือเปล่า
โอ้โหย
นั่นนะสิ
ถ้าประเด็นเป็นอย่างนี้ประเด็นอย่าง
<laughs>
ครับ
ที่บอกอะว่าช่วงเดือน2เดือนนี้เนี่ย การคาดหวังให้เด็กนั้นหยุดอยู่กับที่เนี่ยมันมีเรื่องของคุณทรัมป์
อืม
นะเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยนักลงทุนมักจะคาดหวังว่าเมื่อเช้านี้ก็มีลูกค้าผมนะ ซื้อเสร็จแล้วก็บอกว่าเนี่ยมันลงมาขนาดนี้มันคงหยุดแล้วมั้ง
อืม
คือ ถ้านักลงทุนคิดแต่เรื่องเกี่ยวคือพอมีหุ้นแล้วเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันคงไม่น่าลงกว่านี้แล้วเนี่ย เพื่อนนักลงทุนที่ฟังรายการอยู่เนี่ยเพื่อนนักลงทุนกำลังเข้าข้างตัวเอง
ครับ
เพื่อนนักลงทุนลืมปัจจัยพื้นฐานตัวหนึ่งคือคุณทำ คุณท
อืม
ยังมีผล
ำไอ้คุณทำ
นั่นไง
อยู่
เนี่ย เขาใน3เดือนเนี้ยหรือใน6เดือน ผมตอบไปอย่างนี้ว่า กรณีของคุณทรัมป์เนี่ยครึ่งปีหลังคงไม่มีอะไรละแ
ครับ
อืมครับ
ต่ครึ่งปีแรกเนี่ย บทบาทการเล่นของคุณทรัมป์เนี่ยอย่าลืมว่าเม็กซิโกเนี่ยเขาเม็กซิโกแคนาดาเนี่ยไป1ปี1เดือน นะฮะ ในจีนนี่อาจจะมีบางส่วนใน TikTok ไป90วันอะไรอย่างเงี้ยนะก็ประมาณอยู่เนี่ย1
อืม
2 3 เดือนข้างหน้าเนี่ย จะมีเหตุการณ์ผันผวนเกี่ยวกับปัจจัยพื้นฐานในกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทางสหรัฐอเมริกา คุณทำใช้บทบาทตัวนี้ในแง่ของการที่เห็นข่าวบอกว่าต้องการให้บริษัทต่างๆไป เปิดบริษัทในอเมริกา <laughs> จะได้ฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยอยู่ในภาวะความเสี่ยงของการที่ตลาดจะแกว่ง
ครับ
ค่ะ
ไตรมาสหนึ่งนี้ทั้งไตรมาสแล้วฮะ อันนี้เราเข้าสู่เดือนที่2แล้วนะฮะ
ครับ
เดือนหน้าก็จะเป็นเดือนที่3แล้วขณะนี้เรากำลังดูผลการดำเนินงานบริษัทจดทะเบียนเนี่ย ผมพบได้อย่างหนึ่งครับว่า หุ้น ESG เนี่ยนะฮะหุ้นยั่งยืนเนี่ย222ตัวเนี่ย เราพบได้ว่ามีประมาณ50ตัวที่มี ผลการดำเนินงานในแง่ของยอดขายเติบโตกำไรเติบโต และมี dividend ใน3ปีที่ผ่านมา
อืมอืม
ค่อนข้างดีใน ESG นะกลับไปดูได้เลยใครเข้าดูเปิดหุ้นยั่งยืนในปี
ครับ
67 เนี่ยนะเราจะพบว่ามีหุ้น 50 ตัวในหุ้น 50 ตัวเนี่ย โดยส่วนใหญ่ อุตสาหกรรมที่ได้รับความนิยมแล้วก็มีการเติบโตมากคือกลุ่มอุตสาหกรรมแบงก์
อืม
อืมค่ะ
อุตสาหกรรมแบงก์เนี่ยนะอุตสาหกรรมที่หายไปเลยเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมของพาณิชย์ อุตสาหกรรมของ พาณิชย์อุตสาหกรรมของบ้านพร้อมที่ดิน นะที่เขาเรียกว่าเป็นในแง่ของ property นะฮะแต่อุตสาหกรรมของบริการนะในส่วนของบริการ ในส่วนของ ICT
ครับ
ในส่วนของ ICT แล้วก็ในส่วนของFinance หรือ Bank เนี่ย นะเป็นอุตสาหกรรมที่ได้รับผลประโยชน์ที่ค่อนข้างดีผลการงานดีทุกอย่างดีนะหุ้นในกลุ่มนี้จะเป็นหุ้นที่มียอดขายเติบโตกำไรเติบโตใน3กลุ่มนี้
อืม
เป็น3กลุ่มที่ออกผลการงานมาดี
ค่ะ
นะไว้เดี๋ยวอย่างที่กลับเรียนนะวันที่22เนี่ยผมจัดงานสัมมนาเสร็จแล้วผมเอา paper นี้ส่งให้ทั้งสองท่าน
ครับ
แจกแล้วกัน
ได้ครับ
นะแต่ขอทำงานวันที่22ก่อนนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยผมมองอย่างนี้ครับว่าตลาดหุ้นเนี่ยเล่นเป็นกลุ่มๆวันนี้กลุ่มที่โดนหนักมากนะฮะ
อืม
กราฟลงไป 7% อินทัชลงไป
ครับ
8% แอดวานซ์ลงไป
อืม
ค่ะ
3% มันเลยกดดันตลาด
อ่า
นะก่อนหน้านี้เนี่ยเราไปดูโดนอะไรนะโดน AOT
โดนเดลต้า
โดน Delta ก่อนหน้านี้ต่อไปเราไปโดนเรื่องเกี่ยวกับตัว CPO CPAFT CPF นะฮะเป็นตระกูลตระกูลไปฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ราคาหุ้นในแต่ละตัวเนี่ยเหมือนเดลต้าแต่ตอนนี้เนี่ยมีคนถามผมว่าเดลต้าเนี่ยตอนนี้มันหยุดอยู่ยังผมว่า ระดับราคาหุ้นเดลต้าที่ระดับราคาต่ำสุดเมื่อ5ปีที่แล้ว
ครับ
ตั้งแต่โควิดเนี่ยคือระดับราคาตรงนี้นะฮะ ก่อนที่จะขึ้นมาได้เนี่ยคือระดับราคายืนประมาณ60 65 70 75แล้วค่อยวิ่งฉลูดขึ้นมาถึงระดับ110แล้วขึ้นไปถึง 140 150
อืม ครับ
อืมค่ะ
แต่เขาใช้ระยะเวลาประมาณ3เดือน 3-4 เดือนผมว่าถ้าใช้ระยะเวลา 3-4 เดือนเนี่ยนะราคาตรงนี้เดลต้าเนี่ยผมคิดว่าซื้อได้เป็นราคาต่ำละ เหมือนกับ AOT ที่ระดับราคาประมาณ43บาท42บาทซื้อได้ราคาต่ำละ เพียงแต่ว่าซื้อแล้วเนี่ยถ้านั้นคุณหวังว่าจะขึ้นเร็วไม่ใช่ ต้องรอให้ผ่านไตรมาส 1ขึ้นไปเข้าสู่หมวดใกล้ไตรมาส 2งานเดือนมิถุนา เมษาวันหยุดเยอะพฤษภามิถุนามิถุนากรกฎาเนี่ยจะกลับเข้าสู่พื้นฐานมัน ประเด็นทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเป็นประเด็นเพราะว่าคุณทรัมป์คงเล่นบทบาทของ คนเซ็งลี้ในตลาดนี้คนเซ็งลี้ในตัวทุนเศรษฐกิจโลกให้จบก่อน นะแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะมาลุก เป็นเคลื่อนไขสำหรับการลงทุนเงื่อนไขของการทำระบบเศรษฐกิจภายในประเทศทั้งหมดแล้วเนี่ยถึงจะดีขึ้นนะเพราะนั้นฝากเพื่อนนักลงทุน แต่กลุ่มอุตสาหกรรมที่อย่างที่กลับเรียนฮะ แบงก์งวดนี้ออกผลการงานมาก็ดีเนี่ยผมเคยคุยว่ากรุงไทยเนี่ยให้ระดับราคา24บาท ขณะนี้ต้องขยับไปมากที่สุดแล้ว25บาทแล้วไม่ใช่24แล้วเพราะว่า24เอาไม่อยู่จริง นะพอจ่ายดีเวเดนก็มีคนเหมือนกับขณะนี้เนี่ยตัวสถาบันไม่รู้จะลงทุนอะไรก็หาลงทุนหุ้นที่แกร่ง
ครับ อืม
ไทยที่25บาทแบงก์กรุงเทพเนี่ย แป๊บเดียวมา160ละ
ครับ
นะผมคิดว่า160ถึง165บาทจะเป็นไฮที่สุดกสิกรไทยที่ระดับราคา160ถึง165บาท170จะเป็นราคาสูงสุด ตัวอะไรนะตัวไทยพาณิชย์ที่ระดับราคา125บาทเหมือนกับจะพอใจแต่ราคา130น่าจะเป็นราคาเป้าหมายเขา
อืม
ที่ราคา1บาท90สตางค์เนี่ยเหมือนกับบาท95เอาไม่อยู่2บาทจะเป็นเป้าหมายเขา นะฮะ ตัวผมเห็นอีกตัวหนึ่งซึ่งวันนี้ตกใจมากที่ขยับขึ้นมาได้แล้วไปดูผลการงานก็โอเค KKP มีการฟื้นตัว ในผลการงานในไตรมาสนี้ที่ผ่านมาเปรียบเทียบปีนี้กับปีที่แล้วปีนี้เป็นการ reverse กลับเพราะนั้น KKP ดูน่าสนใจในขณะที่ตัว Tisco ผลการงานแย่แต่ระดับราคาหุ้นไม่ลง
ครับ
ราคาหุ้นสามารถยืนได้ที่ระดับราคา99 บาทและใช้ตัว dividend เป็นตัว run นะฮะ ข่าวอีกตัวหนึ่งในเช้านี้ที่ออกข่าวมาคือ TTB จะขอทำอะไรก็แล้วแต่นะฮะเพื่อจะทำให้ตัวกิจการเขามีการเติบโตทำให้ TTB เนี่ย ทะลุผ่านระดับคิดว่าเดี๋ยวจะต้องทะลุผ่านระดับ2บาทขึ้นไป
อืม
อืม
เห็นว่า แบงค์ทั้งนั้นเลย
ครับ
ในขณะที่ leasing เนี่ยตัว MTC มีออกผลการงานมาดีมากในขณะที่ตัว
อืมอืม
สวัสด์กับตัวติดล้อเนี่ยยังไม่มีผลการงานที่ออกมาแต่ตัว ASK ใน leasing ผลการงานไม่ดีแต่ตัวสักผลการงานดีตัวเฮงผลการงานดีเพราะฉะนั้นเนี่ยใน leasing เนี่ย ถ้าเป็นตัวเล็กอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ถ้าเป็นตัวใหญ่อย่าง MTC ผมว่าให้จับตาดูสวัสด์นะฮะ
ครับ
สวัสด์คงจะจับตาในทิศทางที่เพิ่มขึ้นนะฮะ ในขณะที่ตัวประกันวันนี้แปลกอย่างหนึ่งว่าไทย TLI
อ่าใช่
มีลักษณะขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นมาแต่การเพิ่มขึ้นมาเนี่ยปริมาณการซื้อขายไม่ได้เข้าไปอยู่ที่อันดับ
BLA
20 แต่มันมีลักษณะการขึ้นมาประมาณ 5% เนี่ย แต่ดูจากผลการงานของ กลุ่มนี้เนี่ย BLA ดูจะดีกว่าตัว
ครับ
BKIS นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเป็นเล่นเพียง รายตัวไทยลีไทยรับประกันต่อไทยประกันชีวิตอาจจะยังไม่ใช่แต่ก็เล่นเป็นรอบๆไป ผมว่าตัว CPO ที่ระดับราคา 50 บาท เป็นราคาที่เข้าสู่จุดสมดุลเขาแล้วล่ะแล้วราคาเป้าหมายเขาที่ 55 เป้าหมายหลักข้างบนเนี่ยที่ 60 ยังเป็นเป้าหมายที่รออยู่แต่
อืม
มันจะไม่ใกล้ๆมันจะไม่ได้ไปแบบรวดเร็วนะฮะมันจะเป็นการขยับในแง่ SET Index เองเนี่ยทาง SL มองตัว SET Index นั้น ระดับแนวต้านอยู่ที่ระดับ 1,270
ครับ
1,290นะฮะจุดรับ
ครับ
ให้ไว้ที่ระดับ 1,245 แต่บางทีหลุดลงมา 40 เนี่ยมันเป็นรายวันแต่อย่างที่กราบเรียนฮะ ถ้าระยะกลางยาวแล้วเนี่ยนะผมยังเชื่อว่า ต้องใช้ระยะเวลาในการ control ในตัวหุ้นนะ ทาง ASL ให้ตัวของ CPO นะฮะให้ตัวของ
อืม
CPO เป็นตัว lead นะฮะให้ราคาเป้าหมาย54 บาท 50 สตางค์นะครับจุดรับ50 บาท แล้วก็ตัว CPF ครับ
อืม
CPF เป็นเรื่องแปลกฮะ ใกล้ถึงระดับราคา24 บาท23 บาท24 บาทมีแรงขาย
ครับ
นะฮะไม่ยอมให้ทะลุผ่านแต่ยังไงก็ตามผมคิดว่าที่ระดับราคา20 บาทยั่งยืนระดับราคา23 บาทลองดูฮะว่าจะสามารถทะลุผ่านได้หรือเปล่า
ครับ
นะครับ ก็เป็นการเล่นล้อมีกลุ่มหนึ่งที่กระเสือกกระสนขึ้นมาขณะนี้คือตัวบำรุงราษฎร์
อืมอืมอืม
ใช้คำว่ากระเสือกกระสนคือแอบซึมขึ้น นะจากระดับราคา170 บาทตอนนี้มายืนที่185 บาท186 เป้าหมายเนี่ยของ BS นั้นอยู่ที่ประมาณ200ในขณะที่ BDMS เนี่ย ยังไม่สามารถทะลุผ่านระดับ24 บาทขึ้นไปได้ในขณะที่บางกอกเชน BCS เนี่ยทะลุผ่านระดับ15 บาทขึ้นไปได้แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นตัว B ทั้ง3ตัวเนี่ยถ้าเป็นระยะกลางเนี่ยผมว่าโหลดของ BDMS ยังไม่ได้วิ่งขึ้นมา
อืมอืม
นะในขณะที่ตัวบำรุงราษฎร์กับบางกอกเชนเนี่ยวิ่งขึ้นมาแล้วเพราะนั้นลองจับตาดู BDMS ฮะเดี๋ยวอาจจะมีแรงซื้อส่ง นะหรืออาจจะถูกบังคับที่ไม่ให้ขึ้นก็ได้แต่ภาพโดยรวมตลาดไม่มีอะไรฮะ
ครับ ครับ
ตลาดเพียงแค่ว่า ยังไม่สามารถเดินสายได้ไกลมากนักแม้ว่าจะมีนโยบายคือขณะนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าภาครัฐเนี่ยคงดูอยู่และอยากจะใช้มาตรการต่างๆแต่ภาครัฐอาจจะ
อืมอืมอืม
ท่านอาจจะคิดของท่านนะผมก็คิดของผมว่า ถ้าเราใช้มาตรการขณะนี้ลงไปเนี่ยขณะที่คุณทรัมป์ยังไม่ได้ใช้บทบาทต่างๆกับประเทศไทยเนี่ย อาจจะเสียของ
อืม
ถ้าเราใส่ นโยบายอะไรต่างๆเข้าไปแล้วไปผลักดันตรงนู้นขึ้นมาแล้วคุณทรัมป์ เกิดพิสมัย <laughs> ประกาศใช้นโยบายอะไรกับประเทศไทยขึ้นมาตูมเนี่ย
ครับ
เสียของหมดเลยนะแล้วเราต้องไปเริ่มต้นของใหม่เพราะนั้น
ครับ
ผมคิดว่าการประคับประคองจนให้ผ่านไตรมาสหนึ่งเข้าสู่หมวดเดือนเมษาพฤษภาแล้วเนี่ยถึงจะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นฝากเพื่อนนักลงทุนไว้ฮะให้เหลือตังค์ไว้บ้าง
อืม
สำหรับการซื้อหุ้นนะฮะที่มีลักษณะของการอ่อนตัวหุ้นไม่ได้เลวร้ายฮะตลาดไม่ได้เลวร้ายตลาดประเทศไทยเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับตลาดในฟิลิปปินส์กับในอินโดนีเซียในฟิลิปปินส์อินโดนีเซียลงหนักกว่าเรา
ครับ
นะแต่ตลาดเราสามารถยืนได้ระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ขึ้นดังเป้าหมายเท่านั้นเอง
อืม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 ครับพี่โรเชษฐ์ถามนิดนึงครับประเด็นที่ตลาดเขาปรับเกณฑ์เรื่องของ
นะฮะ ก็ฝากไว้ฮะ
short sell จะช่วยเรียกความเชื่อมั่นตลาดหุ้นบ้านเราได้ไหม
อันนั้นช่วยได้อันนั้นช่วยได้การ short sell อะไรมันช่วยได้เพื่อลดบรรยากาศของการที่ การทุกข์ทรมานของคนเนี่ยนะแหมหุ้นเราถืออยู่ดีๆนะไอ้ ไปขอไปยืมไปอะไรกันแล้วแต่มา short ลงไปข้างล่างยิ่งทำลายตลาดใหญ่
ครับ
เราจำได้ไหมฮะเมื่อสักประมาณหลายเดือนที่ผ่านมาเราคุยถึงเกาหลีที่นโยบายภาครัฐเกาหลีบอกห้ามนะ
อืมใช่
ถ้าใคร short เนี่ยนะแล้วก็เขาก็ทำให้แก้ไขปัญหาภายในได้นะมันคือตลาดตอนนี้เราจะบอกว่าให้เป็นสมบูรณ์โดยที่ไม่สนใจเลยว่ามันมีผลกระทบอะไรข้างหน้าเนี่ยผมว่าบางทีก็
อืม
อาจจะเป็นคนดีมากเกินไปก็ได้ อะไรสักหน่อยหนึ่งที่พอช่วยประคับประคองตลาดได้ก็ทำไปก่อนหลังจากที่ มาตรการอะไรต่างๆคุณทำเข้าสู่ในระบบเรียบร้อยแล้วครึ่งปีหลังฮะนะทุกอย่างจะดีขึ้นผมคิดว่าปีนี้เป็นปีแข่งอย่างกลับเรียนก็ยังคงกลับเรียนอย่างเดิมว่าปีนี้เป็นปีแห่งการเล่นลำบากแล้วก็เป็นการที่จะแกว่งทั้งตลอดทั้งปีแต่ในปีหน้าปี 69จุดสมดุลของตลาดเนี่ยในครึ่งปีหลังจะทำให้ปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่แข็งแกร่งขึ้นในอุตสาหกรรมต่างๆราคาหุ้นมีสิทธิ์ลงฮะนะฮะแล้วก็ผมฝากอันหนึ่งก็คือไม่รู้ว่าลูกค้าผม
ครับ อืม
จะตำหนิผมหรือเปล่าแต่ผมฝากงี้ไว้ว่าผมเมื่อเช้านี้ผมบอกลูกค้าผมว่าอย่าใส่เงินในตะกร้าเดียว อย่ารักหุ้นตัวเดียว อย่ารักหุ้นให้กระจายหุ้นซะเพราะหุ้นทุกตัวในกลุ่มเนี้ยเดี๋ยวเอานี่เอาเดลต้าลงแล้วเอากลุ่มกราฟลงแล้วเอา AOT ลงแล้ว
นั่นนะสิ
เอากลุ่ม CPO ลงแล้วมันเฉลี่ยฮะเฉลี่ยการลงก็ต้อง อย่าซื้อหุ้นตัวใดตัวหนึ่งแล้วก็ นะฮะแล้วก็หุ้นตัวเล็กๆโอกาสจะขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นจะเหนื่อยหน่อยถ้าพี่ๆที่เล่นหุ้นตัวเล็กๆก็ ให้ไปดูหุ้นตัวเล็กที่มี dividend ฝากไว้หน่อยแล้วกัน นะมีหุ้นที่เขาจ่าย dividend แล้วยิ่งราคาหุ้นลงไป dividend yield มันจะสูงซะด้วยนะฮะก็ให้ดูหุ้นที่มีกลุ่มอุตสาหกรรมไปดูกลุ่มอุตสาหกรรมที่บอกไว้นะฮะว่ากลุ่มอุตสาหกรรมไหนที่มีลักษณะของการ เติบโตบ้างนะฮะกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีลักษณะของการที่ขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นบ้างนะฮะไปดูกลุ่มอุตสาหกรรมเป็นสำคัญการดูกลุ่มอุตสาหกรรมก็คือ
ครับ
กลุ่มบริการเนี่ย มีเรือมีโรงพยาบาล นะครับมีหมวดโรงแรม นะครับแล้วก็มีหมวด transporter นะ
อืม
service นะฮะในหมวดไฟฟ้านะฮะจะมีหุ้นที่อยู่ในกลุ่มของไฟฟ้า น้ำมันมีแค่ตัวเดียวคือพิเทพตัวเดียวนอกนั้นแย่หมดนะครับไฟฟ้ามีแค่ประมาณ
ครับครับ
2-3 ตัวนะครับในหมวดของที่ดินนะครับในหมวดที่ดินนะครับหุ้นที่มีลักษณะการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นไม่มีเลย มีหุ้นที่เด่นมากก็คือ ASW กับตัว CK เท่านั้นเอง
อืม
นะฮะ ในหมวดของตัวอุตสาหกรรมนะฮะในหมวดอุตสาหกรรมหุ้นที่มีลักษณะโดดเด่นในตัวของอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ ผมไม่บอกตัวหุ้นแล้วกันนะ เดี๋ยวลูกค้าผม มันมีหุ้นตัวที่อยู่ในกลุ่มในหมวดอุตสาหกรรมเนี่ยหุ้นที่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมของแพคเกจจิ้งนะที่ขึ้นต้นด้วยบอกไปเลยก็ได้ตัวนี้ตัวทิปนะกับ SMTC นะจะเด่น
ครับ
ในหมวดของแบงค์นะหมวดของแบงค์แบงค์ใหญ่ได้ดีกว่าแบงค์เล็กนะแบงค์ใหญ่ดีกว่าแบงค์เล็กตัวสักเองตัวสักเองตัว
อืม
MTC เองดูโดดเด่นบ้างในกลุ่ม leasing แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว KTC นะในหมวดของการบริโภคนะฮะบริโภค consumption เนี่ยการบริโภคหุ้น STGT นะฮะดูโดดเด่นสุดท้ายหมวดอาหารนะที่ผมทำอยู่เนี่ยนะฮะหมวดอาหารเนี่ยนะครับ ในรายกลุ่มอุตสาหกรรมในหมวดอาหารเนี่ย หุ้นพวกเกี่ยวกับ ยางพารา
ครับ
ยางพารานะหมวดยางพาราดูราคายางขึ้นมั้ง ผลการงานรอบนี้แต่รอบนี้ของผลการงานที่เขาดีขึ้นเป็นเพราะว่าปีที่แล้วเขาแย่
อืม ครับ
นะปีนี้เขาเติบโตเนี่ยฮะเนี่ยอยู่แค่เนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าหมวดอะไรที่ดูแล้วโดดเด่นมากเป็นหมวดของแบงค์
อืม
ที่โดดเด่นมากที่สุดนะครับนะลองพิจารณาดูแต่ราคาหุ้นของแบงค์
ครับ
ก็จะมีขีดจำกัดในระดับหนึ่งแล้วนะฮะหมวดอาหารเนี่ย หุ้นที่เด่นๆในหมวดอาหารเนี่ยตัว R ตัว P มีตัว S นะฮะเซเป้ดูค่อนข้างดีที่สุดสำหรับในหมวดอาหาร
อืม ครับ
นะครับก็ลองดูฮะลองดูฝากไว้แล้วกันไว้ที่พูดมาทั้งหมดใครจดได้จดแล้วเดี๋ยว
ได้
วันอังคารหน้า
ครับ
หลังจากที่ผมออกอะไรเสร็จเรียบร้อยผมจะเอา paper นี้ส่งไปให้แล้วกันนะครับ
ได้ครับ
อืม
โอเคครับ
ครับ
คร
โอเค
ั
วันนี้ไปละขอัโชคดีครับสวัสดี
บขอบคุณคร บ ครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม
ครับพี่สุเชษฐ์นะครับจากบริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดก็ มองภาพตลาดนะยังมีโอกาสอยู่
ครับ
ใช่ไหม
ถามว่าถ้าดูเมื่อกี้พูดนะครับผมเยอะแยะไปหมดนะครับผมก็ยังมีโอกาสอยู่แล้วก็หุ้นหลายๆตัวมากนะที่พี่เชษฐ์
ครับ
ให้ไปเลือกดูนะครับผมว่าในช่วงภาวะมีความผันผวนอย่างนี้นะครับผมก็ยังมีหุ้นที่ให้เข้าไปเขาเรียกว่าเก็งกำไรหลายตัวอยู่
อืมอืม ครับ
นะครับ
ครับ นี่หลายท่านส่งข้อความมานะฮะพี่อธิชาติคุณออย พี่ออยถามตัวอินทัศน์รับได้หรือยังนะฮะ ต้องพิจารณาดูนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะหยุดเทรดละ สำหรับตัวของ
ครับ
InTouch คือก่อนหน้านี้เขาเล่นปัจจัยกันเรื่องของการปันผล
คือ ครับ
ถูกไหม
ใช่เรื่องปันผลแล้วก็เรื่องที่ว่าอาจจะมีการควบรวมแล้วก็หลังจากนั้นก็มีเรื่องที่ประกาศจ่ายปันผลพิเศษออกมานะครับผมก็ทำให้ ราคาหุ้นวิ่งขึ้นมานะครับผมแต่ทีเนี้ย หลังจากเนี้ยเดี๋ยวก็ต้องรอเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการหยุดเทรดตั้งแต่20
1 มีนา
21 20วันสุดท้ายแล้วก็21หยุดเทรดนะครับมี่นานะครับผมผ่าน9วัน
ใช แล้วก็กลับมาอีกทีคือนู่นเลย3
นะครับผม
เมษา
ใช่ก็จังหวะนี้ผมว่าบางคนเขาอาจจะขายทำอะไรออกมาก่อนนะครับผมค่ะ
เพราะฉะนั้น
ถาม ถามว่าราคาลงมาลึกขนาดนี้เก็บได้หรือยังใช่ไหมครับผม ถ้าทิศทางเอาดูเทคนิคนะครับผมถ้าตัว RSI หรือตัว Stochastic อะยังปักหัวลงเนี่ยครับพี่เอกมันก็ยังมีโอกาสที่จะย่อลงได้อยู่นะครับ
คือเมื่อวานเนี่ยย่อจากการไดลูทเรื่องของปันผล
พอด้วย XD ใช่ขึ้น XD
แต่วันเนี้ยมันมีแรงขายออกมาเลย
ใช่
ถูกไหม
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องพิจารณาดูดีๆนิดนึงว่าปัจจัยที่ท่านอยากจะเก็บเนี่ย
อืม
เก็บเพราะอะไร
ครับ
เก็บคือจะถือไปแปลงเป็นหุ้นใหม่ ในกับ development หรือจะเก็งกำไรเล่นสั้นรอเด้ง
อืม
ก็ต้องดูดีๆ
ค่ะ ก็ลองดูครับเพราะว่าแนวรับอีกทีเนี่ยถ้าดูเทคนิคคือประมาณ82ถึง81บาท50ประมาณนั้นครับ
ครับ
อืม
ครับผม อ่ะก็ลองดูนะฮะตัวของ InTouch นะครับพิจารณากันดูกันดีๆนะฮะ ทาง YouTube นะครับคุณ K-POP ทักทายมานะครับบอกว่ารับ เดือดอีกแล้วครับวันนี้ใช่ฮะเดือดมากเลยปุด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 เลยนะฮะลงไปลึกอีกแล้วนะครับ
อืม
พี่สมวัติอยู่บอกว่า3เกลอนำเซตลงครับ
อืม
คุณดานีถามอะไรนะ KIAT ซื้อหุ้นคืนดูดีไหม มีใช่ไหมตัวนี้ผมไม่คุ้น
อืมซื้อหุ้นคืนประมาณ15เดี๋ยวนะ ฟักเงิน30ล้านนะครับผมซื้อหุ้นคืน ไม่เกินร้อยล้านหุ้นนะครับ
ครับ
ถามว่าราคาถ้าดู ภาพรวมนะครับผมหุ้นตัวนี้ไม่ค่อยมีสภาพคล่องนะครับผมถ้าดูคือแกว่งตัวเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆนะครับ ผมว่าถ้าจะเล่นผมว่าลองดูตัวอื่นดีกว่านะครับผม ถามว่าการประกาศซื้อหุ้นคืน น่าสนใจไหมก็น่าสนใจอยู่ทำไมพี่เอกเพราะว่าเขาก็ได้ ผมบอกว่าหุ้นตัวนี้ยังพื้นฐานดีนะครับผมจะได้เรียกความเชื่อมั่นนักทุนนะครับแต่ราคามันไม่ขยับไปไหนเลยนะครับผมว่ามองตัวอื่นดีกว่า
ใช่ อืม ครับ ครับผม
ครับ
คุณธนวัฒน์ทักทายมานะครับพี่ยิ้มทักทายมาคุณเกษตรพารวยทักทายมาบอกว่างบเมดิสออกวันไหนครับ ออกยังใช่ไหม
ยังครับ อืมเมดิส วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
20 กุมภา
20
เหลืออีก8วันน่ะ
ประมาณเขาบอกว่า20 หรือ21นี่แหละถ้าจำเดี๋ยวนะ
น่าจะ พรุ่งนี้เหรอ
ไม่
พรุ่งนี้วันศุกร์
ใช่น่าจะอยู่บนเรทนี้
แต่ยังไงไม่เกินอาทิตย์หน้าเพราะอาทิตย์หน้าเนี่ยคือที่สุดท้ายแล้ว
ครับ คือวันสุดท้ายละ แต่เหมือนว่า 20หรือ21นี่แหละฮะผมจำมันไม่ได้
<laughs> ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ถูกไหม
ขอไป ครับ
อ๋ออ้าวสลับตัวของเมดิสนะครับ คุณพงศกรบอกว่า S อ๋อนี่ ไปไหนเชียร์หน่อยเขาถามมาคุณอากิระบอกว่าอินทัศเละเลยนะครับ
อืมครับ
พี่เชษบอกว่าอินทัศลง2วันติดเลยครับ คุณมิเชลบอกว่าหายเบลอไปอินทัศ บาทลวก
อืม
อ๋อภาษาใต้หายเบลอ
ไฮเมอร์
หายเบลอ ใช่ไหมน่าจะใช่แหละนะครับ พี่มดบอกว่ากราฟจะลงไปแค่ไหน
กลับนะคะ
กราฟวันนี้ก็ลงใช่ไหม
ก็ลง
ลง
ลงค่ะ
ทรงเดียวกันเลยนะครับกับอินทัศเนาะเพราะอย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่
ใช่
ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่เขา ขายกันไม่ได้รอให้ ไปแปลงหุ้น
อืม
เปลี่ยนเป็นหุ้นนิวโคนะครับในช่วงเดือนหน้า
ค่ะ
ก็ได้อะไรนะได้ปันผลแล้ว ครบทุกอย่างหมดแล้ว XD ขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ
ก็เห็นภาพการขายออกมาอีก
ใช่
รอบหนึ่ง
ไปถึงไหน วันนี้มันก็เดายากนะเพราะว่า ถ้าเป็นเอาจริงๆวันเนี้ยแล้วยิ่งเก้าปิดต่ำสุดของวันถามว่ามีโอกาสลงไหมมันก็มีโอกาส ลงนะครับ
ครับ
อืม แต่ผมว่าถ้าลงก็ลงไม่ได้ลึกหรอกฮะเพราะว่าแนวรับถัดไปน่าอยู่ประมาณ50 บาทนะครับผมเป็นแนวรับจิตวิทยาอยู่ครับ
นะครับอ่ะตัวของ กราฟนะครับ
อ๋อกราฟเออ <laughs> ทีเมื่อกี้พูดหุ้นผิด
<laughs> ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร
<laughs> กำลังนั่งหาอยู่ว่าจะประกาศผลวันไหนของเมดิฟ เออเพราะผม
พี่ไม่เชื่อบอกว่าเลิกเรียกคุณทรัมป์สักทีครับจักรจี้ ชิปโป๋ง
อืม
เอาหน่าให้เกียรติเขาหน่อยเขาเป็นถึงระดับท่านประธานาธิบดีนะฮะ
ครับ
คุณ Lucky Girl of the World บอกว่าทรัมป์เพี้ยนรายวันแล้วครับไม่ไหว เอาสิ อ่ะอีกหนึ่งท่านถามหุ้นของอะไรนะ กันกุลใช่ไหมพี่วรงกรถามกันกุลเป็นยังไง
อืม
ก็ยังไม่ไปไหนนะ
การกุลก็ราคาก็ยังไม่ฟื้นนะฮะ ก็อยู่ในกรอบเนี่ยถ้าเราดูคือกรอบของการกุลอ่ะอยู่ประมาณบาท70บาท79บาท78นะครับผม
ครับ
ซึ่งแนวต้านก็อยู่เนี่ยบาท82อยู่ประมาณนี้ฮะน่าจะแกว่งตัวออกด้านข้างอยู่นะครับ
ครับ อ้าวนะครับน่าจะได้ข้อมูลกันครบถ้วนสำหรับแฟนรายการแก๊ง4 โมงเย็นวันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะฮะเวลาหมดแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ X Shine Stock มาแน่นอนนะครับหลังจากหายไป2สัปดาห์วันนี้เรา2คนลาแล้วนะครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ
ข่าวหุ้นTV Online กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน